สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้ทาง Channel ลดกรรมด้วยธรรมะ ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นจริงจากเรื่องจริงที่เปี่ยมด้วยข้อคิดเป็นกุศลกรรม และแฝงไว้ด้วยความลี้ลับของกรรม ที่บันทึกโดย หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ผู้ที่อุทิศตนเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวแห่งกฎแห่งกรรม ให้เราทุกคนได้เรียนรู้และตื่นรู้ในธรรม ขอเชิญรับฟังได้เลยนะครับ
สัญญาณแห่งมรณะมันจะบอกล่วงหน้า แต่เราก็แก้ไม่ได้ เราก็ต้องตายตามนั้น บางคนก็แก้ได้ถ้าเชื่อฟัง เรื่องกรรมแห่งนิมิตของมรณะ นิมิตแห่งความตาย ถ้าเราเชื่อเราก็แก้ได้ ถ้าเราไม่เชื่อเราก็แก้ไม่ได้ มันอยู่ที่คนเชื่อคนไม่เชื่อเรื่องกรรมอย่างนี้ ต้องไปตายตามสัญญาณเรียกว่า สัญญาณแห่งมรณะ ต้องตายตามสัญญาณนั้น จะผลัดวันประกันพรุ่งไม่ได้แน่ แต่บางอย่างก็ผลัดได้บางอย่างก็ผลัดไม่ได้โดยทำนองนี้ มีความหมายมากขอให้ญาติโยมฟังกันต่อไป วันนี้จะเล่าเรื่องสัญญาณของมรณะ คือนิมิตของความตายมันจะมาปรากฏแก่คนผู้ตายล่วงหน้า เป็นเวลานานถึง2 ปี แต่แล้วเขาก็ไม่แก่ของเขา เขาจะต้องตายอย่างนั้นจริงๆ คนที่จะกล่าวถึงไม่ใช่อื่นไกลกับอาตมาเลย อาตมามาอยู่ที่นี่เป็นเวลา 32 ปีแล้ว มาอยู่รับหน้าที่เจ้าอาวาสรักษาการเมื่อพ.ศ. 2499 นับตำแหน่งแห่งที่เจ้าอาวาส พ.ศ. 2500 นับได้เป็นเวลานานถึง 30 กว่าปี มีลูกศิษย์คนหนึ่งที่รู้จักกันชอบพอกันอย่างดี ชื่อนายกรูซับทอง เมื่อก่อนนี้เคยไปด้วยกันที่บ้านตายุ้ย ความฝันของลูกยุ้ยที่ลงกฎแห่งกรรมของทอเลี้ยงพิบูลไปแล้ว นายกรูขับรถออสตินเก่าๆไปบ้านตายุ้ย ตายุ้ยนั่นฝันไปว่าเขาจะเอาตัวไป ความนี้ไม่ต้องเล่าเพราะเล่าไปหลายครั้งแล้ว ตายุ้ยอยู่ข้างวัดพรหมบุรีนี่เองนายกรูก็ไปที่บ้านตายุ้ยด้วยกัน หลังจากนั้นก็เล่าให้นายกรูฟังว่า กรู นี่แหละนิมิตความตาย ตายุ้ยมาแล้วมะรืนนี้ต้องตายแน่ แล้วก็ตายตามสัญญาณนั้นจริงๆ อันนี้มีความหมายของวิปัสสนาทั้งสิ้น ที่เราเข้าใจกันแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร แผ่ส่วนกุศลให้ท้าวเวสสุวรรณแผ่ส่วนกุศลให้ยมบาล ข้อเท็จจริงไม่ใช่พระแก้วพระกาฬคือกฎแห่งกรรมที่จะต้องตายตามสัญญาณ พระแก้วพระกาฬเป็นตัวสมมุติ แต่ตัวด้านนามธรรมคือกฎแห่งกรรมที่จะต้องตายในระยะนั้น พระแก้วพระกาฬมาผลาญชีวิต ลิดชีวิตดวงวิญญาณออกไป อย่างนี้เป็นการสมมุติ แต่ตัวกฎของกรรมอันเกิดจากการกระทำนั้นเป็นความจริง ซึ่งเป็นสัญญาณมรณะบอกว่าตัวเองจะต้องตายในระยะนั้นทันที
รอเวลาได้ไหม ก็ได้ ถ้าเชื่อ คนเราส่วนมากไม่เชื่อเหมือนนายกรูทรัพย์ทองเป็นต้น จะเล่าเรื่องนายกรูต่อไป
นายกรูเป็นคนมีเงินมีทองพอสมควร อาชีพแจวเรือจ้างสิงห์บุรีชัยโย 1 บาท คนละ 1 บาท แจวแทบแย่เลย ตอนนั้นยังเป็นหนุ่มโสด นายกรูแจวเรือจ้างตลอดมาพอสมควรแล้ว อายุย่าง 22-23 ปี บวชเรียนเรียบร้อย ได้ชอบสาวคนหนึ่งเป็นคนจีน ชื่อเจ๊หุน อยู่ในตลาดบ้านแป้ง ทั้งพ่อแม่ของเจ๊หุนไม่ค่อยพอใจ เพราะนายกรูเป็นคนไทย คนจีนไม่นิยมรับคนไทยมาเป็นครอบครัว เลยทำให้กรูต้องลำบากใจ ผลสุดท้ายทั้งสองคนได้ทำการค้า ไปเช่าร้านสำหรับค้าขายที่หน้าวัดกลางธนรินทร์ตลาดบ้านแป้ง ขายของโชห่วย ขายทุกอย่าง เพราะภรรยาเป็นนักค้าขาย พอภรรยาเริ่มตั้งครรภ์คนต้น นายกรูก็ลงกรุงเทพไปซื้อมะพร้าวโดยเรือสินค้า มีเงินอยู่ 3,000 บาท สมัยนั้นมีเรือสีเลือดหมู เรือเขียว เรือแดง มาตอนหลังก็เหลือแต่เรือสินค้า นายกรูเวลานั้นอายุ 24 ปีแล้ว ก็ลงเรือสินค้าไปซื้อมะพร้าว เครื่องแกง พริกกะปิ หอมกระเทียม ขากลับเรือแล่นถึงจังหวัดอ่างทองตอนตี 1 เรือเกิดชนโขดล่มทันที ที่บ้านโพทูน
นายกรูนอนข้างห้องเครื่อง เอาผ้าใบปิด เพราะเป็นหน้าหนาว เรือล่มไปแล้วก็ออกไม่ได้ ดิ้นอยู่ข้างห้องเครื่อง คนตายหลายศพ คนที่ตายไม่ใช่ว่ายน้ำไม่เป็น ว่ายน้ำเป็น แต่ติดผ้าใบ และหลับจึงตาย นายกรูก็ไม่ทราบจะทำอย่างไร เหลือวินาทีเดียวก็จะตายแล้ว เลยบอกว่า ข้าพเจ้าขอบวชในพระพุทธศาสนา ขอให้ข้าพเจ้ารอดจากความตาย ถ้ารอดข้าพเจ้าขอบวช ก็เลยผลุดขึ้นมาได้ พอหลุดลอยขึ้นมาได้นายกรูก็โล่งใจ มะพร้าวลอยไปหมดไม่มีเหลือ น้ำตาลปี๊บก็ละลายน้ำไปหมด แต่ความจริงแล้วตรงนั้น น้ำก็แค่คอเท่านั้น เรือล่มตายกันได้ เพราะมันไปชนโขดมีหัวหาดอยู่ นายท้ายคงจะหลับ ชนแล้วก็คว่ำลงไป คนก็ตายหลายศพ อยู่ในท้องเรือออกไม่ได้ เข่งทับบ้าง สรุปใจความว่า นายกรูขึ้นมาก็กลับมาถึงบ้าน เงินที่ไปซื้อสินค้า 3,000 บาทหมดเลยไม่มีเหลือ แต่ก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังว่าจะต้องบวช อย่างเราพูดตามศัพท์ทั่วไปเรียกว่า บนบวช ลูกในครรภ์จะต้องคลอดในปีต่อมา นายกรูอายุ 24 ปี ลูกคลอดออกมาก็เจริญวัย ชันษา นายกรูก็จะมาหากินเรื่อยมาตามอันดับ ไม่ได้บวช เพราะไม่ได้บอกกับคุณแม่
นายกรูรับพ่อรับแม่ของตัวมาอยู่ด้วย ต่อมาพ่อก็ขอลาไปบวช ไปเป็นสมภารวัดคลองสายบัว จังหวัดลพบุรี อยู่หลังวิทยาลัยครูเทพสตรี บัดนี้ได้ถึงแก่กรรมไปแล้ว ก็อยู่แต่แม่อยู่ด้วยกันตลอดมา จนลูกสาวคลอดออกมา มีอายุ 24 ปี จะแต่งงานกับอาจารย์โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย จังหวัดลพบุรี ในวันที่ 9 สิงหาคม 2517 นายกรูทรัพย์ทองนี้มาเป็นลูกศิษย์อาตมา ขับรถไปกำแพงเพชร ไปเหนือมาใต้ ไปงานต่างๆ ที่วัดอัมพวันยังไม่มีรถ ต้องจ้างรถในกรู ซึ่งมีรถ3คัน รถตู้1คัน ปิกอัพ1คัน และรถออสตินเก่าๆ1คัน อุดมลูกสาวคนโตในกรูสำเร็จพยาบาลทำงานที่โรงพยาบาลหญิงกรุงเทพ จะแต่งงานปีนั้นอายุ 24 ปี ในกรูอายุ 48 ปี ในกรูเกิดฝัน3คืนติดกัน อาตมาบันทึกมีหลักฐานมีพยานบุคคลด้วย คืนแรกฝันว่ามีเทวทูตจะเอาตัวไป ในฝันก็บอกเขาไปว่า เอาไปทำไมเล่า ไม่ได้ หมดเวลาแล้วต้องเอาไป
นายกรูตกใจตื่น วันนั้นอาตมาจะไปกำแพงเพชร เลยไม่ได้ไป กรูไม่ยอมขับรถ นายกรูมาร้องไห้ บอกหลวงพ่อ ผมไปไม่ได้หรอกครับ ผมเสียใจมาก เสียใจเรื่องอะไร เล่าให้ฟังสิ เขาก็เล่าบอกว่า เมื่อคืนฝันร้าย มีนายนิรบาลแต่งตัวผ้าแดง โพกศีรษะมา4 คน จะเอาตัวผมไป ดึงแขนดึงขาใหญ่เลย ผมบอกยังไปไม่ได้ ลูกยังเล็กอยู่ ก็เลยตกใจตื่น เสียใจ วันนั้นอาตมาเสียงาน เพราะนายกรูไม่ยอมขับรถ คืนที่2ฝันซ้ำอีก บอกว่าต้องเอาตัวไปให้ได้ ถือบัญชีมากลางแล้ว ต้องเอาไปนะ เขาสั่งให้เอาตัวไปให้ได้ในวันนั้น กรูก็ขอร้องไว้ ขอร้องอย่างไรก็ไม่ได้ เขาบอกมีบัญชี นายกรูไม่ยอม ในเมื่อไม่ยอมเช่นนี้แล้ว ก็ตกใจตื่น อาตมาจะต้องไปงานที่ลพบุรี เลยไม่ได้ไปเสียงานอีก คืนที่3ฝันอีก ฝันว่า4 คนมาแล้ว ถือบัญชีมาด้วยบอกว่า กรู รู้ไหม ที่เขาให้เอาตัวเจ้าไปเพราะเหตุใด ผมไม่ทราบครับ ตากรูเป็นคนปากหวาน พูดจาเพราะตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยทำบาปทำบุญตลอดมา
กรูก็บอกว่าจะเอาตัวผมไปทำไมครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า กรูจำได้ไหม เมื่อเจ้าอายุ 24 ปี นี่จนลูกในท้องของเจ้าคลอดออกมา จะแต่งงานแล้ว เจ้ามีอะไรหรือเปล่า กรูก็นึกไม่ออก ในเมื่อนึกไม่ออกแล้วเขาก็บอกว่า แล้วเขาก็บอกว่าตอนที่เรือล่ม ลูกสาวคนหัวปีของเจ้ายังอยู่ในท้องใช่ไหม นี่จนลูกแต่งงานอายุ 24 ปีแล้ว เจ้าพูดว่าจะบวชทำไมไม่บวช นี่เสียสัจจะ เป็นกฎแห่งกรรมเจ้านาย เขาให้เอาตัวไปในวันนี้ให้จงได้ นายกรูก็ร้องไห้ใหญ่ ในฝันเสียใจ บอกว่าอย่าเอาผมไปเลย ลูกก็ยังเล็กยังเรียนหนังสืออยู่ คนโตเพิ่งจะสำเร็จเพียงคนเดียวเท่านั้น ขอเมตตากระผมเถิด นายทั้งสี่ก็บอกว่าไม่ได้ ต้องเอาตัวไป อีกคนหนึ่งตาโปนนุ่งผ้าแดงใส่เสื้อแดง โพกผ้าสีแดง มีผ้าห้อยคอสีขาว มีความสงสารในกรูบอกว่า กรู เอ้ย เอาละ ข้าสงสารเจ้า ลูกยังเล็กนัก เอาอย่างนี้ได้ไหม ภายใน2 ปีนี้ บวชเสีย เจ้าบวชภายใน2 ปีนี้ได้ไหม บวชเสียจะได้ไม่เอาไป กรูก็บอกว่า บวชไม่ได้ครับ หลวงพ่อผมก็บวชไปองค์หนึ่งแล้ว เป็นสมภาร มีลูกชายคนเดียวคือผมเท่านั้น ผมไปช่วยอีก เขาจะหาว่ามาอาศัยข้าวัดกิน กำลังทำมาค้าขาย เขาบอกว่าตามใจนะ ไม่ได้ว่าอะไรนะ ต้องบวชเรียนภายใน2 ปีนี้ ถ้าไม่บวชตายนะ รถชนคอหักตายนะ ถ้าบวชแล้วคงไม่ขับรถ เจ้าเอาอย่างไรกันแน่ แล้วก็ตกใจตื่น เขาก็ร้องไห้มาหาอาตมา เล่าให้อาตมาฟัง อาตมาฟังแล้วก็จด บอกว่าครูบวชเถอะ อยู่ต่อมาได้1 ปีก็ไม่บวช ขับรถให้อาตมาตลอดรายการ ต่อมาในครูฝันว่ามันปวดที่ตับปวดในปวดนอกจะตายทำนองนี้เป็นต้น แต่แล้วมันก็เป็นจริงขึ้นมาตามลำดับ เหลือไม่กี่วันจะแต่งงานลูกสาวในกรูฝันอีก บอกว่าเจ้ามีลูกจะแต่งงานแล้วอายุ 24 ปี เจ้าก็คงจะเป็น 48 เจ้าจะต้องตาย ตายอย่างอเนจอนาถ เพราะเสียสัจจะที่บนบานศาลกล่าว
ขอเจริญพรญาติโยมไว้ในที่นี้ว่า ไม่ใช่เจ้าพ่อหักคอ แต่เวรกรรมตามสนองที่เสียสัจจะอย่างแรง เพราะเอ่ยเผยวาจาออกมาอย่างแรงที่สุดแล้วไม่ทำตาม อาตมาบันทึกไว้ว่า แต่งงานลูกสาววันที่ 9 สิงหาคม
2517 อยู่มาปีนั้นไม่ได้บวช พอมาปีสุดท้าย อาตมาเห็นท่าไม่ดีแล้ว ก็บอกให้ในกรูบวช เขาก็บอกว่า หลวงนะมันเข้าพรรษาแล้ว บวชยังไงเล่า และผมก็มีครอบครัว เขาจะว่าเอาละมั้ง และบอกต่อไปอีกว่า ลูกผมก็ยังเข้างานไม่ได้ และผมยังเป็นหนี้แม่อีก40,000เอามาซื้อรถ เพิ่งส่งให้ไป20,000ก็คงจะบวชไม่ได้ อาตมาก็พยายามกล่อมเกลา และบอกให้ในครูบวชภายในเดือนสิงหาคมในปีต่อมา ถ้าไม่บวชวันที่ 9 สิงหาคม 2518 ครบอีก1 ปีแล้ว ต้องตายแน่ อาตมานึกไว้ในใจ อาตมาเตรียมบาตรผ้าไตรไว้ข้างที่นั่ง ที่หอประชุมที่กุฏิอาตมา จะนิมนต์ท่านเจ้าคุณพรหมโมลีเป็นอุปัชฌาย์เตรียมเครื่องอัฐบริขาร ถวายคู่สวดอุปัชฌาย์ให้เสร็จ นายกรูบอกว่าไม่บวช ทำอย่างไรก็ไม่บวช และเรื่องที่ฝันก็บอกกับอาตมาว่า อย่าบอกให้แม่รู้ อย่าบอกให้ภรรยาผมรู้โดยเด็ดขาด อาตมาก็รับปากจะไม่บอก
หลวงนะอย่าบอกกับเจ้าคุณพรหมโมลีบอกไม่ได้เด็ดขาดที่ผมฝันร้ายเนี่ยบอกไม่ได้นะอ้าวตกลงอาตมาก็ถือสัจจะให้มั่นคงไม่บอก ถ้าบอกเดี๋ยวก็ตายอีกทำนองนี้เป็นต้นครูหนุนทำนองเป็นครูใหญ่วัดกลางธนรินทร์จดไว้ด้วยกันเหลืออีก7วันจะครบ2ปีเขาก็นิมนต์อาตมาไปฉันที่วัดกลางธนรินทร์ทุกวันขอทำบุญพอวันที่7ครบ2ปีเขาก็บอกกับอาตมาว่าหลวงนะผมไม่ได้ขับรถให้หลวงนะนะผมจะไปอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์มีคนเขาจ้างรถไปแต่งงานอาตมาก็ล้มไปลืม2ปีอาตมาไปที่บ้านเก่าตำบลบ้านหม้ออำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีกับเจ้าคุณวัดกลางแล้วกลับมาตอนบ่ายนายกรูดซับทองก่อนไปก็ลาแม่ไหว้คนโน้นลาคนนี้แล้วก็ขับรถไป วันนั้นเป็นวันครบ2ปีตามที่ยมทูตบอกไว้พอบ่าย2 โมงอาตมากลับจากงานสักประเดี๋ยวเจลีร้านช่างทองที่สิงห์บุรีมาบอกอาตมาหลวงพ่อนายกรูอยู่ไหมอาตมาบอกว่าเขาไม่อยู่นะขับรถไปแต่งงานที่อำเภอท่าตะโกตายแล้วเอ้ารู้ได้ยังไง ลูกน้องของฉันไปนครสวรรค์มาเห็นรถนายกลู่คว่ำที่มโนรมคอหักตายลูกน้องฉันเขายังไปช่วยเลยคนอื่นไม่เป็นอะไรเลย ก็ได้ความว่าขับรถไปมีผู้หญิงซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ขับตัดหน้าจะให้รถคว่ำจะได้เก็บข้าวเก็บของนายกลู่เห็นผู้หญิงขับรถก็ชะลอแล้วก็บึงแซงรถมอเตอร์ไซค์ก็ตัดหน้านายกลู่เบรกเต็มที่โผล่ศีรษะออกมาบอกคนข้างหลังบอกให้ระวังเลยรถคว่ำทับคอหักตายขาที่คอหมุนได้เลย ครบ2ปีพอดีตรงกับวันที่9สิงหาคม
2518 ตรงกับความฝัน แล้วต้องตายอย่างนี้ด้วย นี่แหละเสียสัจจะ อาตมาไปช่วยทำศพ ภรรยาของเขาคือเจ๊หุน ไม่สามารถจะไปแจกการ์ดได้ เพราะไม่รู้จักใครเลย ไม่เหมือนตากลู่ ในที่สุดอาตมาก็นำเครื่องอัฐบริขาร เครื่องผ้าไตร และเครื่องอุปกรณ์ทั้งหมด ไปติดกัณฑ์เทศน์อุทิศให้ตากลู่ ให้ยมบาล บวชให้ในเมืองโน้นต่อไป อันนี้ชี้ให้เห็นชัดได้เลยว่า ไม่ใช่บนไว้เป็นตัวกรรมเป็นที่เสียสัจจะ คนเสียสัจจะมักจะตายแบบนี้ทั้งนั้น เสียสัจวาจาที่ตนอ้างอิงไว้อย่างแรง บางคนบนไว้อย่างแรงเชียวไหม จะตายจะขาดใจแล้วบนไม่ทำตาม ส่วนมากจะตายแบบนี้ หรือมิฉะนั้นล้มหัวฟาดน็อกพื้นตาย มีหลายรายดังที่กล่าวนี้
นี่แหละเรื่องสัญญาณมรณะของนายกรูทรัพย์ทอง ผู้เป็นลูกศิษย์ที่วัดอัมพวันนี้ แล้วก็ตายพอดีตามกำหนดที่ได้ฝันนั้นทุกประการ ถ้าหากว่าบวชตามที่อาตมาบอกแล้ว รับรองไม่ตาย เนื่องจากไม่ต้องขับรถ ยมบาลเขาบอกแล้วต้องคอหักตาย ถ้าไม่บวชคุณก็ต้องไปขับรถ รถจะต้องคว่ำหรือชนตายในวันดังที่กล่าวแล้ว เป็นความจริงดังที่บันทึกไว้ทุกประการ มีพยานหลักฐาน เจหุนยังอยู่ พอศพมาถึงวัด อาตมาก็เปิดเผยให้เจ้าคุณวัดกลางฟัง เจ้าคุณบอกว่าน่าจะบอก อาตมาบอกว่าบอกไม่ได้หลวงพ่อ ผมก็เสียสัจจะ เพราะเขาห้ามโดยเด็ดขาด ห้ามบอกเจ้าคุณ ห้ามบอกเจ้หุน ห้ามบอกแม่ของเขา เลยก็ไม่ได้บอก มีอาจารย์หนุนทำนองอดีตครูใหญ่วัดกลางธนารินทร์ก็ทราบเรื่องนี้ดี แต่ทราบไม่ละเอียดเพราะอาตมาปิดบังข้อท่านไม่ทราบ นายกรูไม่ให้พูด จนตายแล้วก็เปิดเผยให้ฟังเป็นข้อๆ ย่อใจความนายกรูก็เล่าให้ครูหนุนทำนองฟังแต่เล็กน้อยดังที่กล่าวแล้ว อันนี้ยกตัวอย่างสัญญาณแห่งมรณะ ทุกคนจะต้องมีสัญญาณ ทุกคนจะต้องมีนิมิต รู้ว่าจะต้องตายอย่างไร แต่เราไม่ได้สนใจตัวเองแต่ประการใด นายกรูก็ตายตามสัญญาณนั้นทุกประการ สุดท้ายนี้ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่บรรดาญาติพี่น้องทั้งหลาย ผู้ใคร่ธรรมสัมมาปฏิบัติ และจงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ จะนึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมาดปรารถนาด้วยกัน ทุกๆ ท่าน ณ โอกาสบัดนี้เทอญ
กรรมเก่าหยุดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะไม่ก่อกรรมใหม่ได้ วันนี้หากเราหยุดผิด หยุดพลาด และเริ่มต้นใหม่ด้วยธรรมะ ชีวิตย่อมคลี่คลายจากมืดเป็นสว่างได้เสมอ ลดกรรมด้วยธรรมะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ โปรดกดติดตามและแบ่งปันเพื่อให้ธรรมะนี้ได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะครับ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบุญกุศลในวันนี้ คุ้มครองท่านและครอบครัวให้พ้นจากกรรมทั้งปวงครับ